นี่นะเจ้า เหลืองประมาณนี้ ถ้ามันถ้ามันเหลืองเหลือนี้มันจะแข็งนะเจ้า เป็นปกติของแม่ต้อมนะเจ้า <laughs> ความจำสั้น <laughs> แม่ต้อมซื้อ หมูสามชั้นนะเจ้า หมูสามชั้นเป็นเส้นมาหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะเจ้า ใส่เกลือป่นนะเจ้า ล้างคาวมันออก แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเลยเจ้า อ่าพอล้างสามชั้นสะอาดดีแล้วนะเจ้า เราก็จะมาเลาะเอาหนัง เลาะเอาหนังออกเลยนะเจ้า หนังนี่เราสามารถเอาไปแปลงแหนมได้นะเจ้า ถ้าเราบ่เอาหนังออก เวลาเราทอดมันจะแตกปุ๊บปะปุ๊บปะนะ มันจะระเบิด นี่ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็จะซอย ไม่ต้องเอาน้อยเกินนะเจ้า เนี่ย เอาชิ้นมะอี้มะอี้หนึ่งเออ เลาะอย่างนี้ง่ายดี เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดเลยนะเจ้า ไปทอดกัน อันนี้น้ำมันที่แม่ต้อมทอดตะวานะเจ้า ใช้ได้อยู่ เอาหมูลงไปเลย ตอนนี้แม่ต้อมยังไม่ได้จุดแก๊สเตือนนะเจ้า เอาหมูลงไปเลย เออ น่าจะพออยู่น้ำมันอ่ะ มันต้องเพิ่มละ แล้วเราก็จุดแก๊ส ใช้ไฟอ่อนนะเจ้า เราก็จะปล่อยหมูไว้อย่างนี้ก่อนนะเจ้า เหมือนกับเราต้มหมูในน้ำมันน่ะ รอให้มัน รอให้น้ำมันมันค่อยๆฮ้อนขึ้นมา ลืมไป ใช้ไฟแห้งนะเจ้า เปิดไฟแห้งเลยนะเจ้า เอาใหม่นะเจ้า ใช้ไฟแห้งนะเจ้า ไม่ต้องลืมไป <laughs> ใช้ไฟแห้ง ลืมไปนะเจ้า จำผิดนะเจ้า อันนั้นมันทอดไส้กรอกแดงไง ทอดไส้กรอกแดงต้องใช้ไฟอ่อน อันเนี้ยหมูเค็มใช้ไฟแรง แต่ว่าคือเราจะต้องเอาหมูใส่ลงไปในน้ำมันน่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่น้ำมันยังเย็นอยู่ไง
อืม
อ่า น้ำมันเริ่มเดือดขึ้นมาละ แล้วก็คนเป็นปกติของแม่ต้อมนะเจ้า <laughs> ความจำสั้น <laughs> ความจำสั้นแต่รักฉันยาว อ่า เราจะทอดไปจนหมูเริ่มขาวนะเจ้าเนี่ย หมูเริ่มตึงๆนี่นะเจ้า กระเดียวสักกำหนึ่งเราจะใส่น้ำปลา เลือกใช้น้ำปลาที่เป็นน้ำปลาแท้นะเจ้า มันจะหอม หมูหนึ่งกิโล แม่ต้อมจะใส่ไปสองช้อนนะเจ้า ใส่ไปเลย เราลองใส่ไปก่อนนะเจ้า สองช้อน แล้วก็พอหมูมันสุกสัก สักหน่อยหนึ่ง เราก็ค่อยจิ้มดูนะเจ้า ถ้ามันจางไปเราก็ใส่เพิ่ม แต่ถ้ามันเค็มล้ำไปเนี่ยมันแก้บ่ได้นะเจ้า สังเกตดูสีน้ำมันนะเจ้า น้ำมันมันจะข้นอย่างนี้นะเจ้า เนี่ยน้ำมันมันจะข้นอย่างนี้ แต่พอเราทอดเสร็จนะ น้ำมันมันจะใสแจ๋วเหมือนเดิมเลย เราคนไปคนมานะเจ้าห้ามละเนอะ เราจะจับดูว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่นาที หอมขนาดเลยนะเจ้า หอมน้ำปลา ชิมให้หูรสชาตินะเจ้า ไม่ต้องว่าจางไปหน่อย ใส่แหมช้อนหนึ่ง นะเจ้า เฮาก็คนไปเรื่อยๆ เลยนะเจ้า ตอนนี้เฮาทอดมาแล้ว สิบ นาทีนะเจ้า สิบ นาทีแล้ว แต่หมูก็ยังขาวอยู่นะเจ้า ทอดไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวเฮาจิมดูแหมกำ บางคนเปิ้นบ่กิ๋นเค็มไง แต่แม่ต้อมเนี่ยกิ๋นเค็ม ละฮ้อน ร้อน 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 โอเคละ น้ำมันมันเริ่มใสแล้วนะเจ้า ก็เดี๋ยวแม่ต้อมล่นไปเอากระชอนก่อน เริ่มเหลืองแล้วนะเจ้า ผ่านไป สิบห้า นาที อ่า เอาเหลืองประมาณนี้นะเจ้า เหลืองประมาณนี้ เพราะกะเดี๋ยวมันจะสุกต่อตังนอกแหมน้อยนึง ถ้าเหลืองนักเหลือนี้แล้วมันจะแข็งนะเจ้า กิ๋นบ่ลำละ เนี่ยสังเกตดูนะเจ้า น้ำมันเฮาก็จะใส ปิ๊กมาใสเหมือนเดิม ปิดแก๊สเลย นี่นะเจ้า เหลืองประมาณนี้ ตะกี้แม่ต้อมลองจั่งดูแล้วนะเจ้า หมูสามชั้นหนึ่งกิโลเนี่ย เฮาเลาะเอาหนังออกเนาะ แล้วก็เอาทอด เหลือน้ำหนัก สี่ร้อย กรัมนะเจ้า สี่ร้อย กรัม เฮาต้องประมาณนี้แหละ ห้าสิบ กรัมนะเจ้า ห้าสิบ กรัม นี่ มาอี้นะเจ้า เวลาห่อเฮาก็ห่ออย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แยก แยกหมูกับข้าวคนละฝั่งนะเจ้า ห่อแรกมันย่อมไม่สวย ห่อต่อไปจะสวยกว่านี้ นี่นะเจ้า อันนี้เป็นกระดาษขนาด สิบสอง นิ้วคูณ สิบสอง นิ้วนะเจ้า สัญญาว่าห่อนี้จะทำให้สวย นี่นะเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้วนะ น่าจะได้หก น่าจะได้หกออเดอร์ ลองไปคำนวณกันดีๆเนาะ แล้วก็ไปตั้งราคาขายตามที่เหมาะสมกับทำเลของตัวเก่าเนาะ ฝีมือการห่ออาจจะบ่สวยงาม แต่หมูอร่อย อันนี้ทอดออกมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยว อันนี้บ่ได้ใส่น้ำปลาในในขณะที่เราทอดนะเจ้า บ่ได้ใส่อย่างสักอย่างเลย แล้วก็
เกลือก็ไปใส่
ป้านัทเปิ้นจะเอาซอสปรุงรสฝาเขียวนะเจ้า ราดลงไปอย่างนี้ อันนี้ใส่กับแกล้ม กับข้าวก็ว่ากับแกล้ม
ถึงกับข้าวกับแกล้มได้หมดโอเคเรียบร้อยแค่นี้เดี๋ยวน้ำมันไอ้ว่าหมูมันจะซึมเอาอันนี้เข้าไป
มันจะดูดเอาน้ำซอสเข้าไปคนเดียว
อ่าแต่เวลาเราใช้ไฟแห้งปุ๊บเนี่ยตั้งนอกเนี่ยมันจะออกดูเกรียมๆเหลืองๆแต่ว่าตั้งในเนี่ยมันก็จะยังคงความนุ่มอ่ะเดี๋ยวให้แม่ต้อมลองมาชิมมามาบิ
มันก็ร้อนนะกะพ่อ
เป่าอ่ะ
<laughs> พ่อเป่าให้หน่อย อืม อร่อย กินกับอันนี้ แตงกวา
ไม่ต้อง
ชีวิตก็เหมือนการขี่จักรยาน อยากทรงตัวไว้ได้ ก็จงเคลื่อนตัวไปข้างหน้า อย่าหยุดนิ่ง สวัสดีเจ้า